สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeamเช่นเคยนะครับ ไปถึงไหนแล้วกับงานวิ่งปากบ่อครับ เจ้าก้านยาวกับทีมงานหกล้อดั้มบุญรอด อย่ามาดูบ่อก่อน ลอกสระเก่านะ ลอกสระเก่าครับ แล้วก็ล้วงให้มันลึกขึ้น ให้มีจุน้ำได้ เพิ่มขึ้นครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวไปดูสภาพบ่อก่อน นี่ฮะ เหลือขี้โคลนตรงนั้นไว้หน่อยหนึ่งฮะ เดี๋ยวต้องเอาออกหมดแหละ ไม่ให้เหลือครับ เพราะว่าเจ้าของก็ต้องการอยากจะลอกสระ เก่าให้ใหม่ ไม่มีขี้โคลนไว้เหลือเลย ไอ้ทางนั้นเดี๋ยว เจ้าก้านยาวเจาะไว้แล้ว ให้ขึ้นทางด้านนู้นครับ ขี้โคลนที่เหลือหน่อยหนึ่งนะเอาไว้ ออกไปทางด้านนู้นครับ ด้านซ้ายมือเจาะทางไว้แล้ว โอ้วันนี้ทำงานแต่เช้าเลย วิ่งกันสองคันก่อนครับบ่อ นู่นที่เท ก็น่าจะอยู่ประมาณอีกสัก100 รถได้ฮะ ก็น่าจะเต็มแล้วนะ ดินนี่จะพอหรือเปล่า ถ้าไม่พอเจ้าของก็ให้ขยาย ไปอีก เอาจนเต็มครับ พูดง่ายๆ แต่อาจารย์ทุยเราก็เลย กะไว้ว่าเอาแค่นี้ก่อน แต่ผมมองดูแล้ว น่าจะไม่พอหรอก น่าจะได้ขยายอีกสักหน่อยหนึ่งอะ วิ่งสองคันก่อนครับตอนเช้า หัวหน้าต่ออะ ยังไม่มาเลย แกจะมาประมาณ2 โมงหน่อยๆฮะ2 โมงครึ่งประมาณนั้นครับ2 โมงเช้า เนี่ยขี้โคลนนี่เจาะไว้แล้วนะ จะเอาขึ้นทางด้านนู้นครับ ลงขึ้นทางด้านนู้น ปลาไหลมีไหมมีฮะมีแต่ตัวเล็กๆ เจ้าของที่เจ้าของบ่อก็เลยเอาไปแล้วครับมีแต่ปลาไหล ตัวเล็กๆฮะ อาจารย์ทุยก็ แต่ง slope มาก่อนฮะ เดี๋ยวถ้ายังไงไม่พอก็ขยายไปอีก ดินก็ เหลืออยู่ประมาณนี้ฮะ คิดว่าน่าจะไม่พอหรอกต้องขยายแน่นอนนะ เกลี้ยงเลยนี่ ไม่กิ๊กเลยไม่มีคราบขี้โคลนเลย ไม่มีขี้โคลนให้เหลือเลยเอาจนเกลี้ยงเลยฮะ พูดง่ายๆคือล้างบ่อให้สะอาด เก็บให้สะอาดหมดเลยฮะ วันนี้เป็นวันที่3แล้วนะสำหรับงานปากบ่อ ก็ปาไปแล้ว300รถแล้วฮะ2 วัน 2 วัน300รถไปแล้ว วันนี้ อย่าดูอีกครับ ว่า เจ้าของจะเอาสูงกว่าถนนหรือเปล่า ถ้าเสมอถนนก็อยู่ประมาณอีก100รถ ถ้าเอาสูงกว่าถนนอีกประมาณ30เซนก็น่าจะอยู่ประมาณอีก200กว่ารถนะ เดี๋ยวดูก่อนครับ เจ้าของบอกว่าพิจารณาก่อน นอนคิดคืนหนึ่งก่อนนะ แต่ที่รู้ว่าอีก100รถ เสมอถนนฮะ เดี๋ยวเราค่อยพาไปดูหน้างานฮะ พาไปดูหน้างานที่เทไม่ไกลครับวิ่งประมาณไม่ถึง100 เมตร นี่ ช่วงจังหวะโกยได้ต้องรีบโกยฮะ เดี๋ยวพอเวลาเข้าหน้าฝนแล้ว ถามหางานทีนี้งานมันจะฝืด งานมันจะไม่ค่อยมีช่วงนั้น ช่วงนี้ มีงานเราก็ต้องรีบทำฮะ ชักช้าไม่ได้นะ มีงานแล้วต้องรีบทำครับเดี๋ยวหน้าฝนรับรอง ได้เข้าพรรษาแน่ได้จำพรรษากันแน่รถนะ <laughs> ช่วงนี้มีงานต้องรีบทำไว้ก่อน นี่บรรยากาศยามเช้าๆยังไม่2 โมงเลยนะ รอกันตั้งแต่7 โมงเช้าแล้ว งานปากบ่อฮะ วิ่งแค่นี้ก็ พอดีนะ3 คันครับ ถ้า3 คันนี่เจ้าคันยาวนี่แทบจะไม่ได้จอดเลยไม่ได้รอเลย เดี๋ยวบักต่อซูโม่ก็มาฮะ นี่ก็6 ล้อก็เทปุ๊บเข้ามาปั๊บเลย ไม่ต้องรอเหมือนกันถอยมาเลย ถอยมารุนแรงเหลือเกินลูกพี่ ถ้าหลุดจาก ไอ้ที่เขากั้นดินไว้นี่ทำไงเนี่ยไม่ไหลไปชนเจ้าก้านยาวเลยโอ้โหจังหวะมันไหลลงมาด้วยไงมันลาดเอียงลงมาฮะ แกเก็บหมดเลยนะ เก็บพื้นก้นบ่อได้เกลี้ยงมากเลย ถามว่าเจาะลงไปได้อีกไหม ได้นะ ดินมันยังไม่แข็งเท่าไหร่ ยังพอเจาะได้อยู่ แต่เจ้าของบอกว่า อยู่กับที่เท เอาตามจำนวนที่เทฮะ ที่เท เหลือเยอะ ก็ขยาย เจาะให้ลึก ถ้าที่เท ใกล้จะเต็มก็ ดูเอาครับ คำนวณเอาครับ คำนวณดินเอา เพราะว่าดินตัวนี้ไม่ได้เอาไปไหน เอาเทให้เจ้าของ เจ้าเดียวฮะ เดี๋ยวเราไปดูหน้างานดีกว่า ไปดูรถไถจาก M62 งานนี้เหนื่อยไหม ลำบากไหม เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า นี่ฮะ พามาถึงที่เทแล้วฮะ ยังต่ำอยู่นะ ยังเป็นแอ่งอยู่ฮะ ตอนนี้หัวหน้าแม็กกำลังไล่ ระดับ ที่เจ้าของเขาบอกว่า เอาเสมอถนนก่อน เดี๋ยวตอนเช้าสายๆจะมาบอกว่า จะเอาสูงกว่าถนนอีกไหม นี่ ตอนนี้ไล่ระดับถนนมาก่อนครับ ความสูง เสมอถนนก่อน แต่ตามหลักการถมที่ มันน่าจะสูงถนนไว้ประมาณสัก30 เซนนะ กำลังจะพอดี เนี่ย ตรงนี้ยังต่ำอยู่เลยนะ ต้องเสริมอีก หัวหน้าแม็ก บีบแต่ไม่ต้องลงฮะ ถอยเท ถอยเท ถอยเทเลย ผมก็น่าว่าจะประมาณอีก100 รถนะ ประมาณอีก100 รถอยู่ ถึงจะเสมอถนน เจ้ากันยาก็อยู่นั่นแหละ นี่ปากบ่อ วิ่งไม่เกิน100 เมตรนะ ผมว่าน่าจะอยู่ประมาณสัก60 เมตร 70 เมตรได้ฮะ ไม่ถึง100 เมตรหรอกครับ ประมาณ60 เมตรแหละ จากบ่อมาถึงที่เทนะ ประมาณนั้น ช่วงแรกๆสบายเลยนะ หัวหน้าแม็กเนี่ย เทอัดกองอัดกองอัดกองมาเลยฮะ แล้วก็ปาดยอด นี่เป็นชั้นที่3นะครับ ที่เห็นนี่คือ2ชั้นและนี่ขึ้นมาชั้นที่3ครับ สรุปแล้ว3ชั้นครับงานนี้ ชั้นที่2นี่จบไปแล้ว นี่ชั้นสุดท้ายชั้นที่3 ชั้นที่3นี่หัวหน้าแม็กก็จะเหนื่อยหน่อย ต้องดันปรับตลอด แต่ชั้นที่1กับชั้นที่2นี่สบายฮะ ผิวปากเลยนอนรออย่างเดียวเมื่อไหร่จะเต็มค่อยปาดยอด แต่ชั้นที่3นี่ต้องไล่ระดับ ต้องใช้ฝีมือหน่อยนี่ ชั้นสุดท้ายก็จะเหนื่อยหน่อยนะสำหรับ เจ้า M62 สรุปแล้วงานนี้เหนื่อยสุดคือ เจ้าก้านยาวครับ ตักไม่ได้หยุดได้หย่อน แต่ตอนเช้านี่วิ่ง2คันก็พอได้พักอยู่ฮะ ถ้าเจ้า บักต่อซูโม่มานี่ พอดีเลย3คันนี่แทบจะไม่ได้ หยุดเลยดีกว่าเจ้าก้านยาวขึ้นมาแล้วฮะ ดินนี่โคตรแน่นเลยฮะแข็งแน่น ถมเต็มไวฮะดินแบบนี้ มีหินผสมนิดหน่อย ดูดิขนาดขึ้นชั้น2มา ยุบมียุบอยู่แต่ยุบไม่เยอะนี่ ขึ้นมาได้สบายเลยดินแบบนี้ เอาไปเหมาถมที่นี่นะโอ้ย กำไรเห็นเลยฮะ นี่เจ้าของกะไว้500เที่ยว เพิ่งไป300เอง400ก็จะเต็มแล้วเจอดินแบบนี้เข้าไป400ก็จะเต็มแล้วฮะเจ้าของกะไว้500อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับพามาติดตามทีมงานบุญรอดครับกับเจ้าก้านยาวครับยังคงอยู่งานปากบ่อต่อ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ